มื้อนี้สิพาเข้าป่าหาเห็ดเด้อจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้า สิพาเข้าโคกเข้าป่าเด้พี่น้อง สำหรับคนอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้อง ว่าเกือบหมดทุกคนพุ้นละเด้อจ้า ที่เคยเข้าป่าหาเห็ดนี่ ฉันก็คือหนึ่งในนั้นจ้า แต่ยังน้อยๆ นี่ฉันไปกับเบะฉันพู้น แหกขี้ตาตื่นตั้งแต่ตี 5 พุ้นพี่น้อง ย้านบ่ทันเพิ่น เข้าโคกเข้าป่าไปหาเห็ดจน 8 โมง 9 โมงจั่งมาฮอดบ้านจ้ะ เบะฉันนี่ บางทีฉันไปนอนนำลาวอยู่เฮือนเลย เพื่อที่สิตื่นมารุ่งเช้านี่ เตรียมโตไปหาเห็ดเนาะจ้ะ ไปหาก็ไปหาโคกอยู่บ้านเจ้าของแน่ อยู่บ้านอื่นแน่จ้ะ ในบรรดาเห็ดนี่ ฉันก็ว่าฉันละว่าเกือบฮู้จักทุกชนิดพุ้นละเด้อจ้ะ แต่ละเห็ด แต่ละโคก แต่ละป่ามันก็สิบ่คือกันเนาะจ้ะ โคกนี้อาจสิมีเห็ดพันธุ์นี้ โคกนี้อาจสิมีเห็ดพันธุ์นั้น ก็แล้วแต่เฮาสิเลือกไปว่าเฮาสิไปโคกใด ว่าเฮาสิเจอฮ่มใดที่มันมีเห็ดหลายเนาะจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นเห็ดหน้างัวจ้ะพี่น้อง ส่วนมากโคกที่ฉันมานี่เป็นเห็ดหน้างัวจ้ะ ส่วนมากเป็นดอกสีเหลืองๆ ถามว่าเห็ดชนิดนี้แซ่บบ่ ก็บ่ค่อยแซ่บจ้ะพี่น้อง ถ้าโคกใดเห็ดมันหลายๆ อีหลี เฮาก็สิบ่ค่อยเอาจ้ะ เห็ดประเภทนี้ เพราะว่ามันบ่แซ่บ ที่แซ่บก็เป็นพวกจำพวกเห็ดกอ เห็ดที่ดอกแดงๆ เนาะจ้ะ แต่ว่าถ้าเป็นเห็ดเผาะลูกกลมๆ นะ คนก็ฮู้จักหลายเนาะจ้ะ เผาะนี่มันสิออกตามฮ่มไม้ ตามคันนา ตามอีหยังจั่งซั้นจ้ะพี่น้อง ไปหมดเลยจ้ะ แต่ยังน้อยเลี้ยงงัวเลี้ยงควายไปนำโพะนำเบะ พ่อแม่ก็ทุกข์ยากไปหาเกี่ยวข้าวจ้างดำนาจ้าง อดทน อดกลั้นจนมีมาซุมื้อนี้แหละจ้ะ เข้าโคกเข้าป่าหาเห็ดหาหยัง แมงมงแมงไม้ ขี้กระด้งขี้กระเดียน กิ้งก้งกิ้งกือก็ฮอดบ่ย้านพุ้นละจ้ะ ด้วยความที่เฮาเคยชินเนาะ อยู่นำโคกนำป่า ฤดูกาลนี้นี่แหละจ้ะ เป็นฤดูกาลที่ฉันชอบแฮงพี่น้อง ฤดูกาลที่ฉันมักแฮง ฝนตก เฮาก็สิได้ไปหาเห็ดหาหยังเนาะ ความอุดมสมบูรณ์ของป่าทางอีสานเฮามันยังมีหลายจ้ะ ขึ้นโคกขึ้นป่าก็ได้ของอยู่ของกินมาโลดพี่น้อง บ่อึดบ่อยากแนวอยู่แนวกิน ว่าแต่มีข้าวอยู่ในเล้า นึ่งข้าวเหนียว จกข้าวเหนียวกินเนาะ เฮาก็ขึ้นไปหากับหาแกล้มหาแนวอยากแนวกินอยู่เทิงโคกเทิงป่าพุ้นล่ะ บ่มีหยังหลายดอก ชีวิตชนบทอีสานบ้านเฮา แต่ฉันก็ภูมิใจและก็มีความสุขนะ ที่ฉันเคยผ่านมาและก็เคยใช้ชีวิตแบบนี้มา ฉันบ่รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจหรือว่าอยากอายคนเลย เพราะว่ามันคือความภูมิใจ มันคือประสบการณ์ที่หาไสบ่ได้ พ่อแม่ฉันก็สอนให้ฉันกินปู กินปลา กินกบ กินเขียด กินเห็ด กินหอน กินอาหารแบบนี้ เว้าก็เว้าเถาะพี่น้อง แต่ยังน้อยหั้น พ่อแม่บอกว่าปิ้งกบอยู่ในพุ้น ปิ้งเขียดอยู่ในพุ้น คนอยากไห้อยากฮ้องพร้อมพี่น้องเอ้ย ความมันเบื่อ มันบ่อยากกิน บัดตอนนี้นะ มาอยู่กรุงเทพฯ โหย หาโลละ 300 400 ก็หาซื้อมาเฮ็ดมาอยากมากิน ส่งไปรษณีย์ ค่าส่ง 400 500 ก็ให้เพิ่นส่งมาให้กิน ก็ครอบว่าอยาก นี่แหละพี่น้อง ความเป็น บ้านๆ ความเป็นชีวิตชนบทของเฮา ไปอยู่ไสเจริญส่ำใด เฮาก็บ่ลืมถิ่นกำเนิดของเฮาเนาะจ้ะพี่น้อง ไปอยู่ไสก็บ่คืออยู่บ้านเฮาจ้ะพี่น้อง โอ้ย ย่างเลาะหาเห็ดสิทั่วโคกแล้ว จักฝอยเรื่องอิหยังต่อเรื่องอิหยังเนาะพี่น้อง จากเรื่องนั้นไปต่อเรื่องนี้ อย่าฟ้าวรำคาญกันเด้อพี่น้อง ฝากติดตามกันไปตลอดรอดฟังแน่จ้า มื้อนี้ขอลาไปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า